บ้านสองชั้นสร้างในเมือง ขอมีพื้นที่ทำงานก่อนเข้าห้องนอนด้วยนะครับ ให้โจทย์แบบนี้ช่างหนึ่งก็ออกแบบเป็นบ้านหลังนี้ให้เลยครับ แบบบ้าน P สองหนึ่งสามเจ็ด แบบบ้านปั้นหยา สอง ชั้น คอนเทมพอรารี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถสำหรับบ้านที่อยู่ในเมืองฟังก์ชันครบ พื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตารางเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง สองล้านห้าแสนบาท ภาพรวมภายนอกของบ้านหลังนี้เป็นทรงปั้นหยาสไตล์ในเมืองที่ดินจำกัดครับ ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ มีการตกแต่งเป็นคอนกรีตเซาะร่องและสแลบปูนนะครับ เพื่อให้มีความโฉบเฉี่ยวโมเดิร์นทันสมัย หลังคาเป็นแบบเพรสทีจแผ่นเรียบ และตัวหน้าบ้านเองก็มีสแลบปูนคอนกรีตเป็นสี่เหลี่ยม ผสานกับหลังคาได้ความโฉบเฉี่ยวโมเดิร์นทันสมัย ตัวบ้านสามารถจอดรถได้ สอง คันอยู่ในร่ม ระเบียงชั้น สอง ก็เป็นกระจกเทมเปอร์ ประตูหน้าต่างของบ้านหลังนี้ทุกติดบัวคอนกรีตไว้ด้วยครับ แบ่งแปลนภายในออกเป็น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำครับ โดยมีห้องนอนอยู่ชั้นบน สาม ห้องและห้องน้ำสองห้อง และมีพื้นที่อเนกประสงค์เป็นโถง เราสามารถทำเป็นห้องพักก็ได้ ด้านล่างมีห้องนอนหนึ่งห้องครับ สามารถใช้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ มีจัดพื้นที่ครัว มีห้องรับแขกส่วนกลาง และมีพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารไม่อึดอัดของห้องรับแขกครับ บ้านหลังนี้นะครับ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าแสนบาท หากคุณอยากเป็นเจ้าของและขอสินเชื่อธนาคารจะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ และถ้ากำลังหาแบบบ้านอยากได้แบบบ้านไปสร้างบ้านสวยๆของคุณ ก็สามารถที่จะทักแชทเข้ามาหาช่างหนึ่งได้เลยนะครับ